วันนี้มีภาระงานนอกบ้าน แต่ก่อนออกนอกบ้านจะนำไม้ใบสวยให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนนะคะ ต้นไม้ ไม้ใบ ไม้ดอก ในช่วงเช้า สีเสมือนจริงเลยค่ะ สีสวยตามสภาพเดิม หากเที่ยงไป สีจะซีดๆ มองแล้วไม่ค่อยชัด มองเห็นสีไม่ชัดเจนค่ะ ยิ่งช่วงเย็นไปนั้น สีจะหม่นลงมากเลย ตอนเช้าสีของใบไม้จะสดใส เหมือนหน้าคนนี่แหละค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน หลังจากไม่ได้นำไม้ใบสวยมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน 2-3 วันนะคะ ก็วันนี้พาไม้ชมแล้วค่ะ เพื่อนๆที่เป็น FC ไม้ใบสวยอย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ ย่าย่าก็พยายามจะนำมาลงทุกวันค่ะ แต่พยายามปลีกเวลาจัดสรรเวลาอยู่นะคะ วันนี้ก็มีไม้ใบสวยๆนะคะ ต้นนี้คือต้นแสงเงินแสงทองค่ะ ก็ยังอยู่คู่สวน ยังสวยโดดเด่นอยู่เหมือนเดิมนะคะ มาดูอีก2กระถางซึ่งเป็นกระถางใหญ่ๆนะคะ นี่คือเพชรน้ำหนึ่งค่ะ ต้นนี้ก็ยังอยู่นะคะ
ต้นนี้ก็ยังอยู่นะคะ
เพชรน้ำหนึ่งเป็นไม้ที่ดูแลง่ายค่ะ
นี่คือเพชรน้ำหนึ่งค่ะ เพชรน้ำหนึ่งกอใหญ่กอโตเลยนะคะ
ไม่เป็นภาระอะไรกับเราเลย กอโตขึ้นทุกวันทุกวันค่ะ
กำลังอยู่และกำลังสวยงาม
เพชรน้ำหนึ่งเมื่ออยู่ที่ร่มรำไรนานๆ ทั้งลำต้นและใบก็เติบโตยิ่งขึ้น เดี๋ยวให้เพื่อนดูในกระถางนะคะ นี่คือในกระถางของเพชรน้ำหนึ่ง จะเห็นว่าในกระถางมีวัสดุปลูกไม่มากนะคะ ประมาณครึ่งกระถาง แต่ว่าเพชรน้ำหนึ่งเป็นไม้ชอบที่ร่มรำไร เมื่อเราปลูกที่ร่มรำไร เขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีค่ะ เขาชอบอากาศโปร่ง คือมีลมไหลเวียนตลอดเวลา โดนแดดน้อยๆ รดน้ำน้อยๆ แต่ฉีดพ่นน้ำที่ใบได้ทุกวันค่ะ ส่วนมากย่าย่าก็จะฉีดพ่นน้ำทางใบ วันเว้นวันหรือวันเว้น2วันนะคะ เพชรน้ำหนึ่งจะมีใบที่สวยงามลวดลายที่ใบ เขียวขาวมองแล้วเย็นตาค่ะ ต้นอโกลนีมาต้นอื่นๆก็กำลังสวยค่ะ นี่คือต้นเพชรชมพู เพชรชมพูวางอยู่กับพื้นแล้วค่ะ เมื่อก่อนเป็นไม้แขวนเหมือนเพชรน้ำหนึ่งนะคะ แต่ทีนี้เพชรชมพูแตกกอเยอะ น้ำหนักเยอะ จึงนำวางลงที่พื้น ต้นไหนที่กอไม่โตเกินไปนัก น้ำหนักไม่เยอะ ก็ยังคงแขวนอยู่ที่เดิมค่ะ เพราะว่าเป็นไม้แขวนก็สะดวกดีนะคะ มีพื้นที่กลางอากาศเยอะก็สามารถแขวนได้ค่ะ เพราะพื้นที่ที่ดินเต็มไปด้วยต้นไม้อื่น เราก็สามารถยกบางต้นมาแขวนได้นะคะ การแขวนก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ จะทำให้ศัตรูพืชที่อยู่ตามดินไม่ขึ้นมาไต่ที่ต้นไม้ของเรานะคะ เช่นพวกหอยหรือทากต่างๆ ตรงนี้อยู่ใต้ซุ้มกระเวกค่ะ มีต้นกระเวกอยู่ต้นหนึ่งที่บ้านนะคะ ดอกกระเวกจะมีกลิ่นหอมค่ะ แต่เถากระเวกก็แข็งแรงดี ก็สามารถนำไม้ที่เราต้องการแขวนมาแขวนที่เถากระเวกได้เลยค่ะ ไม้ aglaonema เป็นไม้ที่ดูแลง่ายค่ะ แขวนไว้สักกระถางหนึ่งและเพื่อนๆจะชอบจะหลงรักนะคะ พอเรามีหนึ่งกระถางเราก็เรียนรู้ได้เลยว่าไม้ชนิดนี้ชอบแบบไหนนะคะ นี่ต้นซันโตโซมา ต้นซันโตโซมานี้ย่าย่าก็นำมาแขวนและเหมือนกันนะคะ แขวนไว้ในที่เดียวกับ aglaonema ค่ะ เพราะเป็นไม้ร่มรำไรเหมือนกัน จะมีใบไม้ร่วงอยู่บ้าง ข้างบนนี้เอาสแลนสีเขียวมาขึงไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ใบของพุดตูมและดอกพุดตูมร่วงลงมานะคะ แต่ก็มีบางใบที่ร่วงลงมาบ้างค่ะ ซันโตโซมาหรือซันโตโซมามีความสวยอยู่ที่ใบนะคะ ลวดลายเด่นชัดที่ใบทำให้มองดูแล้วโดดเด่นค่ะ ไม่ค่อยทิ้งใบนะคะ นานมากใบล่างๆจึงจะเหี่ยวสักครั้งหนึ่ง ใกล้ๆกันนี้ก็มีต้นบอนสี ช่วงนี้ต้นบอนสีฟื้นคืนชีพมาแล้วนะคะ <laughs> เว้นพื้นที่ไว้ให้เขานิดนึง เขาจึงต้องอยู่กันอย่างเบียดเสียดเยียดยัดกันหน่อยนะคะ เพราะมีช่วงหนึ่งที่บอนสีหายตัวไปค่ะ ช่วงนี้แข่งกันฟื้นตัว บางใบจึงโตนะคะ บางใบโต โตมากเลย โตจนทึ่งเลยค่ะ กลับมาใหม่ใบโตนะคะ แข่งกันชูก้านใบให้เราได้ชื่นชมค่ะ บอนสีก็จะมีหลากสีนะคะ มีหลายชนิดที่เคยปลูกไว้ ตอนนี้กลับมาแล้วบางส่วน บางส่วนก็ยังไม่ฟื้นตัวก็มีค่ะ เนี่ยค่ะไม้ใบ ไม้ใบก็มีความสวยแตกต่างกับไม้ดอกนะคะ เพราะไม้ใบมีสีสันอยู่ที่ใบ ความสวยอยู่ที่ใบค่ะ ศัตรูของไม้ใบก็คือ ผีเสื้อจะมาวางตัวหนอนอ่อนๆไว้ที่ใบไม้ค่ะ มีไม้ใบสิ่งที่ไม่ต้องการก็คือไม่ต้องการให้ผีเสื้อมาเยี่ยมชมไม้ใบนะคะ เพราะผีเสื้อมักจะทิ้งของที่ระลึกไว้ก็คือตัวหนอนค่ะ เมื่อบอนสีกลับมาใหม่ บางต้นลืมชื่อเข้าไปแล้วค่ะ ก็ต้องค้นหารายชื่อกันอีกนะคะ ว่าต้นนี้ชื่ออะไรซะแล้ว มาตรงนี้เลยค่ะ ที่ลวดลายสีเทาเขียว ใบคล้ายรูปหัวใจวงรี ก็คือต้นกวักพระพรหมนะคะ กวักพระพรหมกำลังเจริญเติบโต ต้นนี้โตขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากค่ะ ย่าย่าเคยนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ การปลูกกวักพระพรหม แต่ช่วงนี้แตกหน่อเยอะมากเลยค่ะ และต้นโตมาก ต้นไม้เหล่านี้อยู่บริเวณข้างๆบ้านนะคะ จะทำให้อากาศสดชื่นมาก เมื่อเราเดินชมต้นไม้ เราก็มีอารมณ์สดชื่น อารมณ์ดีค่ะ เพราะไม้ใบทุกชนิดช่วยสร้างบรรยากาศให้สดชื่นยิ่งขึ้น ยิ่งบางชนิดเป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศ ก็จะทำให้อากาศมีความสดชื่นเป็นพิเศษค่ะ ตรงนี้เป็นต้นเสน่ห์จันทร์นะคะ ซึ่งบางใบก็อาจจะเหลืองอยู่ เพราะตรงนี้ไม่ได้ตกแต่งค่ะ คือปล่อยตามธรรมชาติ ก็จะมีใบที่กำลังจะร่วง และใบที่กำลังแตกยอดใหม่ ใกล้กันนั้นตรงนี้แสงแดดกำลังส่องอยู่พอดีค่ะ ตรงนี้คือต้นเสน่ห์จันทร์ มีดอกโมกร่วงมาด้วยนะคะ สีขาวๆ3ดอก เป็นกลุ่มของเสน่ห์จันทร์ขาว เสน่ห์จันทร์เขียว และเสน่ห์จันทร์แดงค่ะ ต้นเสน่ห์จันทร์ก็เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีใบสวยตลอดปี ใบสีเขียวสด นานๆจึงทิ้งใบครั้งหนึ่ง เมื่อเราตัดใบเสน่ห์จันทร์ก็จะได้กลิ่นหอมค่ะ ทุกส่วนของเสน่ห์จันทร์จะมีกลิ่นหอมนะคะ มาปิดท้ายคลิปวันนี้ด้วยไม้ใบสวย คือต้นคล้าค่ะ ปิดท้ายด้วยต้นคล้านะคะย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย